สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศซีฟู้ดนะจ๊ะ เฮ็ดกินอยู่บ้านนะจ๊ะแซ่บๆบ่ต้องง้อร้านดังนะจ๊ะมาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศซีฟู้ดเนาะจ้ะพิมพ์ก็สิมี กุ้งเนาะจ้ะ กุ้งประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกรัมเนาะจ้ะหรือว่าใส่กุ้งสิบโตเนาะจ้ะมันเป็นแบบนี้แล้วเนาะจ้ะซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะถ้าของผู้ใดบ่ทันเป็นแบบนี้เฮาก็ลวกก่อนนะจ๊ะล้างน้ำทำความสะอาดแล้วเฮาก็ลวกดีๆนะจ๊ะแล้วก็สิมีหอยแมงภู่เนาะจ๊ะพิมพ์ก็ซื้อมาจากตลาดก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะจ๊ะล้างน้ำ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะ พิมพ์สิใส่หอยแมงภู่อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะจ๊ะ แล้วก็สิมี ซอสบะเขือเทศนะจ๊ะพิมพ์สิใส่อยู่หกช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็สิมีน้ำเปล่านะจ๊ะพิมพ์สิใส่อยู่สามช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็สิมีหอมหัวใหญ่นะจ๊ะพิมพ์สิใส่อยู่เก้าสิบกรัมนะจ๊ะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีเส้นสปาเกตตีเนาะจ๊ะ สั่งแล้วแล้ว ได้สามร้อยห้าสิบกรัมนะจ๊ะตอนต้มสุกแล้วนะจ๊ะใส่น้ำหลายๆแล้วก็ต้มแค่สิบนาทีพอนะจ๊ะอย่าให้มันสุกเกินนะจ๊ะ แล้วก็สิมีซอสหอยนะจ๊ะสองช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็สิมีกระเทียมสับนะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิมีซีอิ๊วขาวนะจ๊ะสองช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็สิมีน้ำตาลทรายนะจ๊ะครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็สิมีพริกไทยดำนะจ๊ะครึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วมื้อนี้พิมพ์สิใส่พริก สีแดงพริกหวานนะจ๊ะ ประมาณยี่สิบกรัมนะจ๊ะแล้วก็สิมีน้ำมันพืชสำหรับผัดนะจ๊ะเฮาไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สามช้อนโต๊ะนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ใส่ไฟตอนนี้พิมพ์สิเอากระเทียมลงนะจ๊ะใส่ไฟกลางนะจ๊ะ ผัดให้กระเทียมหอมนะจ๊ะ หลังจากกระเทียมหอมแล้วนะจ๊ะเฮาสิเอาหัวหอมใหญ่ที่เฮามีเนาะจ๊ะ ลงมาผัดนะจ๊ะ ตอนนี้เฮาสามารถใส่ไฟกลางขอนแห้งได้เนาะจ๊ะ ผัดไปจะข้าวนะจ๊ะ หลังจากที่เฮาผัดไปได้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะจ๊ะพิมพ์ก็สิเอา ซอสมะเขือเทศเนาะจ๊ะลงใส่เลยเนาะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันดีเนาะจ๊ะระหว่างนี้เฮาสิเอา ซอสเนาะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ๊ะซอสหอย ลงใส่ ผัดเลยเนาะจ๊ะ แล้วก็พริกแดงที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ๊ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอากุ้งที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะลงเนาะจ้ะ กุ้งหอยลงมาผัดเลยเนาะจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะจ๊ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเติมน้ำลงไปเนาะจ้ะ ผัดให้เข้ากันเนาะจ้ะ หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาเส้นสปาเกตตีลงใส่ผัดเลยเนาะจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ น่ากินมากเลยพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์สิใส่น้ำตาลทรายลงไปนะจ๊ะ พริกไทยดำเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ สิได้ปิดเตาตักเสิร์ฟเลยเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิตักใส่จานเลยเนาะจ้ะ น่ากินมากจ้ะพี่น้อง
Annars får man ta med sig om man är allergisk eller inte klarar.
หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาโหระพานะจ๊ะ ถ้าผู้ใดมีผักชีฝรั่งก็เอามา เสียบให้มันสวยงามนะจ๊ะ ก็สิออกมาประมาณนี้เนาะจ๊ะ น่ากินมากจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ รสชาติ
Lika värde.
เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ
Lika, lika ska det vara.
เส้นสปาเกตตีจ้ะ หืม พี่น้องแซ่บดีจ้ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับกุ้งเนาะจ้ะ พิมพ์เอาออกจากช่องฟรีซแล้วเนาะจ้ะ มันเย็นอยู่เนาะจ้ะ พิมพ์เอามาแช่น้ำเย็นให้เย็นๆเนาะจ้ะ เพราะว่ากุ้งเฮาสิได้มีรสชาติกรอบดีเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้พิมพ์แหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจได้มีคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ออกมาให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับรสชาติปรับ ปรับรสได้ตามใจชอบนะจ๊ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า นี่เด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมนะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า